ไปหาหมอเขาบอกว่าโอ้ทำไตทรุดเร็วมากเลยเข้า ICU เลยค่ะแค่จะฟอกแล้วยังไงก็ต้องฟอกแล้วมีเพื่อนเนี่ยเขาแนะนำมาให้ทานตัวนี้
เตรียมฟอก ครับ ก็คือ2 ปีที่ผ่านมานี้คือ ไม่แย่แล้วไม่ต้องฟอก
ไม่ แม่ปองค่ะ ปกติค้าขายแต่ตอนนี้ ดูแลลูกหลานละ
อ๋อเกษียณแล้วนะครับผมโอเคอายุปัจจุบันนะฮะ
เกษียณแล้วค่ะ 60ค่ะ
เขา60พอดี
ใช่เมื่อประมาณ17 ปีเนาะ
17 ปีที่แล้ว
17ปีเจอไอ้ความดันนะคะ
เป็นโรคความดัน
ใช่ค่ะเจอความดัน240
โอ้240จริงๆต้อง
กำเดาไหลเลยค่ะ
คือมันดันจน
แบบ
ตัวเลือดกำเดาไหลไม่
ใช่
เป็นเหมือนกับก๊อกน้ำแตกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันยังไงก็ไม่หยุดเอ๊ะเราก็ทำไงดีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะความดันมันคืออะไรเรารู้ว่าเรากำเดาแต่มันไม่หยุด
อ๋อ อืม
จนกระทั่งถึงประมาณตี 1ตี 2มาจากไม่หยุดลูกก็เลยพาไปโรงพยาบาลเข้า ICU เลยค่ะ
โอ้
ใช่
แล้วก็ตรวจที่โรงพยาบาลเจอ240
240 ตกใจกันหมดเลย
คือมนุษย์ คือมนุษย์เราควรจะอยู่120
แต่เขาบอกโชคดีอย่างนะ
ครับ
ที่มันเลือดออกถ้าไม่เลือดออกสมองจะ
จะแตก
เขาเรียกแตก
ก็หนึ่งก็คือความดันสูงเป็นภาวะที่อันตรายเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ก็หมอเขาก็เลยเช็คร่างกายเลย
ครับ
ตรวจเลือดตรวจอะไรเลยเช็ค
อื ม
เข้าเอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อยก็มาดูที่ไต ตัวเจอ 2.5
คือไตประมาณระยะ3
ไตเสื่อม ใช่
ไตระยะ3ก็คือครีเอตินิน
2.5
2.5
ใช่
แล้วตอนนั้นตกใจไหมฮะ
แล้ว ก็เรายังไม่รู้นะว่ามันเป็นไตเพราะมันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยไง
เราไม่มีอาการอะไรใช่ไหมแต่
ใช่ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติมา จนเมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
คือหาหมอหาหมอหาหมอ
ครับ
แล้วทำไมมันไม่หายเราก็ไม่เข้าใจเนาะมันก็
ทำไมโรคไตเลยยังไม่หาย
ทรุดไปทีไรก็ทรุดแล้วมาครั้งสุดท้ายเนี่ย ไปหาหมอเขาบอกว่าโอ้ทำไตทรุดเร็วมากเลย
อื
เขาบอกเงี้ย
ม
แล้วทีนี้ก็เข้าไปห้องโภชนาการ
ครับคือคุณหมอโยนให้ไปคุยกับนักโภชนาการให้ไปคุมอาหาร่ใช่ไหมครับคุณหมอบอกว่าที่เขาไปห้องโภชนาการนี่คือเขาจะให้ฟอกเตรียมฟอก
ใช คือเตรียมแล้วแค่จะฟอกแล้วยังไงก็ต้องฟอกแล้ว
คือหมอบอกว่าไตระยะสุดท้ายแล้ว
ใช่
ก็เตรียมฟอกแล้วตอนนั้นช็อกคุณแม่ช็อกใช่ไหมครับ
ช็อกเลยแบบไม่อยากฟอกมีเพื่อนเนี่ยเขาแนะนำมาให้ทานตัวนี้
ครับ มีสีไหนที่ทานนะ
สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
ก็เป็นอูมิ
ค่ะ
กับฮาร์ทนะครับพอเราได้เริ่มต้นมาทานเนี่ยตอนแรกรู้สึกยังไงครับเพราะว่าเราไม่เคยกินอาหารเห็นได้อยู่ว่าไม่เคยกินอาหารเสริม
ไม่เคยเลย
ไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากจ่ายตังค์ด้วย
มันแพง
<laughs>
<laughs> สงสารลูก
อ๋อครับ
เพราะเราไม่ได้ทำงานแล้วนี่ใช่ไหม
ครับก็คือตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะดีจริงไหมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราจะสูญเปล่าหรือเปล่าเพราะในข้างบ้านเขาก็แนะนำยา
อยากอะไรก็ไม่รู้พอเริ่มสั่งมาทดลองทานเนี่ยสิ่งที่ประทับใจตอนแรกคืออะไรครับ
อันนี้ ก็อย่างเราไปหาหมอนี่นะ
ครับ
เรามั่นใจเลยว่าอาหารเสริมช่วยเราได้
อืมคือคุณ
แล้วเราก็คุมอาหารด้วย
หมอชมว่ายังไงบ้างอะครับเห็นบอกว่า
หมอว่าดูแลตัวเองดีมาก
คือตอนนี้เนี่ยค่าไตไม่แย่ลงแล้ว
ไม่แย่
ก็อย่างที่ดูประวัตินะครับตอนแรกก็อยู่ต่ำกว่า10นะครับหมอเลยต้องให้ฟอก แต่คุณหมอก็ชมว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะ
ใช่ใช่
มันดีขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบดีขึ้นเร็วแต่ก็ไม่ได้แย่ลง
เพราะว่าเรามันระยะสุดท้ายแล้วนะดูอย่างนี้โอเคแล้วนะ
โอเคนะครับ
หมอชมเลยอ่ะ
ก็คือ2ปีที่ผ่านมานี้คือ ไม่แย่แล้วไม่ต้องฟอกความดันแล้วครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ เพราะ ความดันตรวจที่บ้านอ่ะ
ครับ
มัน121
อุ้ยปกติเลยสิครับ
ใช่แต่ปอดตรวจที่โรงพยาบาลน่ะมันจะประมาณ150แต่หมอโรงพยาบาลบอกว่าที่บ้านชัวร์กว่า
ไม่เพราะว่าไปเจอหมอแล้วจะตกใจครับเขาจะตื่นเต้นเขาเรียกว่าเป็นโรคกลัวหมอ
ใช่ ใช่
<laughs> อ๋อแปลว่าคุณแม่ก็พอกินฮาร์ทคุม ความดันก็ลงมาดี พอความดัน120จะทำให้ไตไม่เสื่อม
ใช่
แล้วก็กินอุมิช่วยฟื้นฟูไตก็ดีขึ้นนั่นแปลว่าที่ลูกๆเห็นตอนนี้คือเขาก็ซื้อให้กินทุกเดือนใช่ไหมครับ2ปีที่ผ่านมาคือกินไม่หยุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่หยุด เวลาไปต่างจังหวัดอะนานๆเจอกันอะญาติๆโอ้ดูไม่ออกเลยว่าเป็นไตเขาว่าเพราะคนอื่นเขาจะดำ
ครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ดูสดใสเขาว่าเงี้ย
คือปกติถ้าเป็นไตระยะท้ายๆแล้วไม่ฟอกเนี่ยตัวมันจะดำ
ใช่ ดำใช่
ผิวดำแล้วหน้าคล้ำแล้วก็ดู
ใช่
แบบแห้งๆของคุณแม่นี่ไม่มีใครไปเลยผิวพรรณดีหมด
ใช่ ไม่เป็นนี่เห็นไหม เนี่ย มันก็ผิวคนมีอายุอะธรรมดาเห็นไหม
ครับ
ปกติมันจะแห้ง
อ๋อ
ที่ดูเพื่อนๆนะที่ไปโรงพยาบาลนะ
ก่อนก็ อ๋อคือเรามีเพื่อนร่วมรุ่น
เวลาไปโรงพยาบาลก็เจอเนาะ
เพื่อนร่วมรุ่นฟอกไตเกือบฟอกไตกันหน้าตา
ใช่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  ใช่เขาบอกมันไม่ดูไม่ออกเลยเขาว่า
อ๋อแล้วเราเคยบอกว่าอ๋อเรามีตัวของดีอะไรอย่างเงี้ยเค
ก็บอกบางทีเขาก็ไม่สนใจแล้วก็เดี๋ยวหาว่าเราเชียร์ขายเนาะ
ยบอกว่ากัน <laughs> ใช่ครับเราก็กินดีของเราไป
เออเจออาหารเสริมตัวนี้ดีใจมาก
ครับ
นะหาเงินมาก็ มันสุดท้ายอะเราก็ต้องดูแลตัวเองให้อยู่กับลูกกับหลานไงคือหาเงินมาทั้งชีวิตนะคะ
อืม
ถ้าเกิดมันไม่สบายอย่างเงี้ยเรามีอาหารเสริมที่มารักษาตัวเราอะทำไมเราจะไม่ชอบใช่ไหม
อืม อื
ใช่ไหม
มมันคุ้ม
มันคุ้มไงมันคุ้มแล้วมันไม่ได้ลำบากที่จะทานเลยนะมันอร่อย
อืม
แล้วรู้ว่ามันดีกับเราจริง
ครับแล้วพิสูจน์2ปีว่าค่าเลือดอะไรมันดีขึ้นนะครับ
ๆใช่มันดี
อืมมันไม่
แข็งแรงไม่แบบไม่หน้ามืดไม่อะไรอยู่นิ่งๆเลยอยู่แบบปกติ
โอเคงั้นก็เป็นความประทับใจที่ได้มาตลอด2ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อูมิรสชาติเหมือนขนมแต่คุณภาพ เหมือนยาทานง่ายมากเลยค่ะ อร่อย เพื่อสุขภาพของเราต้องทานอูมินะคะรับรองเป็นอาหารเสริมที่แบบสุดยอด อร่อยมาก ทานแล้วจะติดใจนะคะ สุขภาพแข็งแรง